สวัสดีค่ะ สาวผู้ไทยสะใภ้อเมริกา มาดามบ้านนอก วันนี้พามากินข้าวนอกบ้านนะคะมื้อนี้ ตอนนี้สี่โมงแลงค่ะ อาอากาศอึมครึม ตำมะฮุ่ง ทอดเขียดจากเพื่อนเปิ้ล แล้วก็ อ่า ทอดปลาส้มปลาแซลมอน จากเมื่อเช้านะคะ อืม แบบ หนาว <laughs> อืม จะบอกว่าแซ่บมากเลย อันนี้ผักชีจากข้างหลังนะคะ เก็บ วันนี้กินข้าวสี่โมงแลงค่ะ เพราะว่า พ่อใหญ่ไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ กินก่อน อืม แซ่บมาก อ่า เพื่อนบ้านก็ได้ อันนี้ถ่ายจากมุม ผัก สวนครัวนะคะ ปลาส้มแซ่บอีกเลย เขียดจะแซ่บ กินแต่กับผักชีนะคะ เพราะมันมีผักอะไร อันนั้นก็จะเป็นผักอัน หัวไชเท้า แล้วก็ ผักกะหล่ำ แล้วก็ กะหล่ำดอก ข้าวเหนียวเหลือจากเมื่อเช้า อืม พริก จะบอกว่าพริกอันนี้เผ็ด อืม เพื่อนบ้าน ฮัลโหลเพื่อนบ้าน <laughs> จะบอกว่าเขียดนี่นัวมาก ฝรั่งมันก็สงสัยนั่นแหละ เอ้าอีนี่ทำไมออกมากินข้าวข้างนอกวะ <laughs> พวกเจ้าไม่รู้จักความ บรรยากาศดี อืม ครับ เขียดแห้ง อร่อยมาก อืม ปลาส้มแซลมอนเนี่ยอร่อยอร่อยแซ่บอีหลี เว้าอีหลีไหม อืม แซ่บ อืม โอ้ยมักหลายปลาส้ม สงสัยจะได้รัก ปลาแซลมอนพ่อใหญ่ทำปลาส้มหมดแล้วค่ะ ครับ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีดีพี่น้องว่าอีหลี แล้วก็เงียบเหงาเงียบเหงา อีหลี เงียบเหงากระดอวะ เห็นบ่ เห็นถ้าบ้าน ถ้าบ้านเฮาเนาะ ถ้าอากาศหนาวๆนั่งกินอัน เนื้อย่างจิ้มจุ่มเนาะแซ่บ ว่าจะชวนพ่อใหญ่ออกมากินจิ้มจุ่มข้างนอกแต่ว่าแกนั่งพื้นไม่ได้ อืม ครับ ฮัลโหลเซอร์ อืม เขียดอร่อยมากเลย หน้าหนาวจะค่ำเร็วนะคะ อืม ผัก แดดมาล่ะ แดด แต่หนาวเย็น อืม เขียดกระดอนไหม อืมแซ่บเลย อันนี้พริกหยวก ปลาส้ม อืม อร่อยค่ะ เขียด ขอบคุณเพื่อนเปิ้ลส่งมาให้ หนาว อืม ฝรั่งก็เริ่มเลิกงานกันแล้วนะคะ แซ่บไปเลย บรรยากาศก็ดีดี จะให้ดูต้นไม้ค่ะ ใบมันร่วงหมดแล้วนะ เดี๋ยวมันจะงอกใหม่ นั่นแหละ หน้าร้อนหน้าอะไรนั่นแหละ คิดว่า คงจะงอกออกมาใหม่ ร่วงหมดแล้วนะ ใบมันอะ โอ้แซ่บอีเลย อืม เขียด แซ่บ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยแซ่บ เบาอีหลี อืม วันนี้พาออกมากินบรรยากาศ อากาศหนาวๆ เหงาๆเนาะ อยู่กับแฟนสองคนแฟนก็ วันนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านนะเนาะ เหงาได้ปะเนี่ย รีบกินก็รีบเข้าห้องนอน อิ่มนะพี่น้องเอ๋ย อิ่ม อืมแซ่บ คิดฮอตบ้าน กินแบบนี้ อีหลี อืม อิ่มแล้วค่ะ โอ้ย อิ่มแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ติดตามสาวผู้ไทยแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะกด กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ